สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้านี้กันนะครับ เป็นกล้องตัวใหม่ของผมเอง Fujifilm X-M5 นะครับ ก็คือจะมาเล่าในมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับ จะไม่ได้ลงลึกในเชิงเทคนิคมากนะครับ เพราะว่า เชิงเทคนิคเนี่ยเราก็สามารถหาดูได้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาเล่าว่าทำไมถึงเลือกใช้กล้องตัวนี้นะครับ น่าสนใจยังไง แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองคุยกันดูนะครับก็คือก่อนหน้าเนี่ยครับส่วนตัวก็มีกล้องใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นตัว full frame นะครับ Sony A7R3 นะครับ แล้วก็คู่กับเลนส์ 24-105 f4 นะครับ เป็นคู่ประจำกันเลย แล้วก็มีเลนส์ที่เป็น เลนส์ wide นะครับ 16-35 2.8 นะครับ G Master ก็คือ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นเกือบจะ flagship นะครับของ Sony ในยุคก่อนๆ จริงๆ กล้องตัวนี้ใช้มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ แล้วก็ที่กำลัง record อยู่นี่ก็มาจาก A7R3 นะครับ แต่ประเด็นก็คือเนื่องจากกล้องมันมีอายุ 6 ปีแล้วนะครับ เข้าปีที่ 7 แล้วก็มันก็จะมีบางฟังก์ชันนะครับที่เราต้องการแล้วก็เขาไม่มีนะครับ แล้วก็ หลักๆเลยก็คือเรื่องน้ำหนัก เพราะว่ากล้องที่มีอยู่ครับน้ำหนักที่เราต้องแบกแต่ละครั้งอ่ะประมาณ1โลครึ่งถึง2โลนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวแล้วต้องการกล้องที่สามารถพกติดตัวไปได้ทุกวันนะครับ เจ้าตัว Sony A7R3 ก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์แล้วนะครับ กับอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องวิดีโอนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกล้องค่อนข้างจะอายุนานแล้วนะครับ ทุกวันเนี่ยวิดีโอเขาอย่างน้อยๆก็น่าจะเป็น 4K 30 เฟรมแล้วก็ได้ 10 บิต 422 นะครับ เพื่อที่จะได้มา grading ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเราก็เลยเริ่มที่จะมองหากล้องตัวอื่นที่มันเล็กลงนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่ค้างคามานานก็คือการที่เล่นกล้อง full frame ครับที่เป็นตัว top ๆหน่อยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมนี่มันค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์นะครับไหนจะพื้นที่จัดเก็บไฟล์ภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น memory card hard disk นะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆอีกนะครับ มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากครับ ก็คือตั้งแต่ที่ซื้อกล้องมาก็เราก็ไม่ได้มีเลนส์อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ การถ่ายภาพมันก็จะเป็นแบบมุมมองเดิมๆนะครับ มันก็เลยมีความน่าเบื่ออยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดมาสักพักแล้วว่าอยากได้กล้องใหม่ที่มันเล็กลงนะครับ แล้วก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับ จริงก็เล็ง Fujifilm นั่นแหละที่เกิดมาก็คือเพราะว่ากล้องตัวเนี้ยมันมี จุดเด่นที่กล้องตัวอื่นไม่มีนะครับ ก็คือ film simulation นะครับ ด้วยความที่เขาเป็น Fujifilm นะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าสีของภาพครับของเขาจะมีเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเลียนแบบได้นะครับ แล้วก็เราก็อยากจะถ่ายแล้วก็จบหลังกล้องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยนสีอะไรไปก็ตรงจุดเนี้ยครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มาเลือก Fujifilm นะครับ แล้วก็ในช่วงนั้น Fujifilm X-M5 ตัวเนี้ยก็เปิดตัวพอดีนะครับ ก็เลยกดสั่งจองตั้งแต่เขาเริ่ม pre-order นะครับเมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะแล้วก็เพิ่ง ได้คิวนะครับ รับของก็ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา กลางเดือนที่ผ่านมานะครับ โอเค มาดูที่ตัวกล้องกันเลยนะครับ เนี่ยครับแกะกล่องออกมาก็จะมาประมาณเนี้ยครับ สิ่งแรกที่ประทับใจแล้วก็ชอบมากก็คือขนาดของเขาเห็นไหมครับ มันเล็กมาก เนี่ยครับ นี่เท่าฝ่ามือเลยนะครับเนี่ย ก็คือเราสามารถจับด้วยฝ่ามือเดียวแล้วก็สามารถ จับได้อย่างแน่นหนาเนี่ยครับ แล้วก็เบามากนะครับ ตัวกล้องประมาณ 300 กว่ากรัม กับเลนส์อีกไม่กี่กรัมนะครับ ก็คือน้ำหนักไม่ถึง 500 กรัมนะครับ ก็คือ ถ้าเทียบกับกล้องตัวเดิมก็เลนส์ตัวหนึ่งก็ประมาณ 700 กรัมเข้าไปแล้วครับ กล้องก็ประมาณ 700 เราสามารถประหยัดน้ำหนักไปได้เยอะมากนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ทีนี้ตัวกล้องครับเขาจะมาพร้อมกับเลนส์ 14-45 นะครับ ก็คือไม่มีแยกขายนะครับ เขาจะมาพร้อมชุด kit แบบนี้เลยนะครับ ใครชอบไม่ชอบเลนส์ยังไงก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่เขาบังคับให้มาคู่กันเลยนะ รูปทรงของกล้องนะครับเป็นแบบ range finder นะครับ ก็คือจะไม่มีหัวกะโหลกนะครับ แต่เขาก็ตัดช่องมองภาพออกนะครับ เพื่อให้คิดว่าน่าจะเพื่อให้กล้องมันตัวเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ วัสดุนะครับของเขาก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผสมกับพลาสติกนะครับ ส่วนที่เป็น body หลักๆ จะเป็นอลูมิเนียมครับตรงนี้ แล้วก็ตรงตัว body แถวแถวตรงกลางครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆหนังนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพลาสติก ที่ทำ texture ครับให้เหมือนกับหนัง แล้วก็เพื่อให้เราจับกระชับนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนที่เป็นจอ flip นะครับ จอ flip ทั้งหมดนี่จะเป็นส่วนที่เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ลองใช้จอ flip นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นที่เป็น top tier ครับเขาใช้จอ flip ที่เป็นวัสดุแบบไหน แต่ของกล้องตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ความรู้สึกที่รับรู้ได้ก็คือ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ ด้วยความที่เขามีข้อต่อตรงจุดเดียวนะครับ เป็นจุดหมุนตรงเนี้ย ความแข็งแรงมันก็จะต่ำลงนะครับ เมื่อเทียบกับจอแบบเดิมที่ผมใช้อยู่ก็คือเป็นแบบทิว ขึ้นลงตรงเนี้ยครับ ส่วนความสะดวกสบายก็ต่างกันไปนะครับ จริงๆจอทิวขึ้นลงแบบนี้ก็เขาก็จะให้ความสะดวกสบายอีกแบบนะครับ ก็คือเวลาที่เราถ่ายบุคคลอื่นเนี่ย เราแค่งัดขึ้นมาครับ หรือว่าทิวลงเพื่อถ่ายมุมสูงเนี่ยมันใช้เวลาเร็วกว่านะครับ แล้วก็ตัวจอมันก็ดูแข็งแรงกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยก็จะได้ข้อดีตรงที่เราสามารถถ่าย vlog ถ่ายตัวเองได้ถ่ายเซลฟี่ได้นะครับ แล้วก็ทุกวันเนี่ยกล้องรุ่นใหม่ๆก็จะเทมาทางจอ flip มากกว่านะครับ เพราะว่าความยืดหยุ่นแล้วก็ความกว้างของการใช้งานเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน มันก็สะดวกต่างกัน ทีนี้มาดูส่วนด้านบนของกล้องนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม dial ต่างๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น ไฮไลท์ของกล้องตัวนี้เหมือนกันนะครับ จะเป็น dial ของฟิล์มนะครับ ฟิล์มสีต่างๆเนี่ยครับ ก็คือเราก็สามารถเปลี่ยนสีฟิล์มได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ เขาก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ เวลาถ่าย นอกจากนั้นก็ยังสามารถ custom ฟิล์มได้ด้วยนะครับถึง 3 ค่า เราก็สามารถ custom สีที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ แล้วก็ลง บันทึกลงตรงเนี้ยครับ FS เราก็จะมีสีที่เป็นของตัวเองนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นช่อง Hot Show แล้วก็ด้านขวาที่เป็นปุ่ม control ต่างๆนะครับก็จะมีDial เปลี่ยนโหมดนะครับ ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือเราสามารถ custom โหมด Dial ได้ถึง 3 โหมดนะครับ ก็คือมี C1 ถึง C4 นะครับ เราสามารถ custom โหมดที่เราใช้งานบ่อยๆครับ เข้าตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมด Vlog นะครับ ที่เวลาเราถ่าย Vlog ถ่ายเซลฟี่ตัวเองครับ ปกติแล้วกล้องอ่ะจะโฟกัสแต่เฉพาะ ดวงตาของแบบนะครับ ต่อให้เรายกของที่เราต้องการจะถ่าย vlog ถ่ายสินค้าอ่ะเขาก็จะโฟกัสที่ตานะครับทำให้ของมันเบลอ แต่โหมด vlog เนี่ย จะพัฒนามานะครับเพื่อให้เรากรณีไลฟ์ขายของครับ เวลาเรายกสินค้ามาครับตัวกล้องเนี่ยจะไปโฟกัสที่สินค้าแทนดวงตานะครับ แต่ถ้าเราเอาสินค้าออกจากหน้าจอตัวกล้องก็จะกลับไปโฟกัสที่ดวงตาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็สะดวกมากสำหรับคนที่ทำงานสาย vlog นะครับ เป็นบล็อกเกอร์ เป็นพวก live stream พวกนี้ครับ ตรงด้านหน้าก็จะเป็น dial ครับ เป็น dial ปรับคล้ายๆกับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปรับรูรับแสงแล้วก็ ISO นะครับในปุ่มเดียวกัน ก็คือเขาจะสามารถกดลงไปได้ครับเงี้ย กดครั้งหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มรูรับแสงนะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็น control พวก ISO ครับในปุ่มเดียว ส่วน บริเวณนิ้วโป้งก็จะเป็น dial อีก dial หนึ่งนะครับ เป็นข้างหลังก็คือ หลักๆแล้วก็จะเป็น control พวก speed shutter แล้วก็เขาเรียกว่าความมืดสว่างของภาพนะครับ ประมาณ ถัดมาก็เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ อันนี้ก็รองรับเขาเรียกว่า soft shutter release นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปุ่มบันทึก record video นะครับ ใกล้เคียงกันใช้งานสะดวก ก็คือตำแหน่งการจับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถ control ได้นะครับ dial วงแหวน นะครับบิด แล้วก็ record หนึ่งคนโอเค ส่วนด้านหลังหน้าจอก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็นปุ่มฟังก์ชันทั่วไปนะครับ ส่วนสเปคของกล้องคร่าวๆนะครับ ก็มากเพียงพอนะครับสำหรับที่จะใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเราสามารถพกติดตัวไปถ่ายข้างนอกง่ายๆนะครับ ถ่ายคาเฟ่ถ่ายกีฬา แล้วก็สามารถอัพลงได้ทันทีนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งก็ประทับใจมากนะครับ หลังจากย้ายมาใช้ฟูจินะครับ แอปเขาก็สามารถ connect ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็โหลดภาพได้อย่างรวดเร็วครับ ไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็สามารถ control กล้องผ่านแอปได้นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วทั่วไปนะครับ ตัวเซนเซอร์ขนาด 26 ล้านพิกเซลนะครับ ก็มากเพียงพออยู่แล้ว วิดีโอของเขานะครับ ก็สามารถถ่ายได้ถึง 4K 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ที่เป็นไฟล์แบบ 10 บิต 422 นะครับ ก็สเปคถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าเขายกสเปคทั้งหมดมาจากเกือบทั้งหมดนะครับ มาจากรุ่นพี่อย่าง XS 20 นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่เน้นไปทางถ่าย เป็นไฮบริดนะครับ ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ก็คือเขายกมาหมดเลยนะครับ ทั้งเป็นเซนเซอร์นะครับ CMOS 4 ชิป แล้วก็จอที่ flip ได้นะครับ ก็ ทำให้มันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนขณะถ่าย 4K ก็ อาจจะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากล้องของเขามันขนาดเล็กมากนะครับ ระบบระบายอากาศมันก็ไม่ได้แบบ perfect อะไรมากนะครับ แต่เขาก็ยังมีช่อง สำหรับใส่พัดลมเสริมนะครับ อาจจะซื้อแยกเสริมเพื่อช่วยให้ระบายอากาศดีขึ้นนะครับ เพื่อให้ความร้อนระหว่างถ่ายทำเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะครับ หลังจากลองถ่าย 4K ก็มีความร้อนขึ้นบ้างนะครับ ถ่ายไปประมาณ 15-20 นาทีนะครับก็ เราก็จะเห็นว่ากล้องมันโชว์ความร้อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันยาวขนาดนั้นนะครับ เป็นอะไรที่ยอมรับได้สำหรับผม แล้วก็เรื่องเลนส์นะครับ นี่เรื่องเลนส์ที่เขาให้มา 15-45 นะครับ ตัวเลนส์เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์แบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเนี่ยถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับ ตัวเลนส์จะยื่นออกมานะครับ เลนส์ไฟฟ้าก็คือเวลาเราบิดซูมครับมันจะมอเตอร์จะทำการซูมให้เรานะครับ อย่างเช่น อันนี้ซูมเข้านะครับเห็นไหมครับ ผมบิดแค่เนี้ยแล้วมอเตอร์มันก็จะทำงาน ก็ 15-45 ก็เทียบเท่ากับประมาณ24-70 ประมาณเนี้ยครับ ก็เป็นระยะที่กว้างไปถึงกลางนะครับ ก็ ครอบคลุมในการใช้งานทั่วไปสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ สำหรับใครที่เริ่มจริงจังหน่อยก็อาจจะลอง เปลี่ยนเลนส์ดูหาเลนส์มานะครับ ซึ่ง ส่วนตัวก็เตรียมไว้แล้ว นี่ เป็นเลนส์ เป็น prime lens นะครับ ขนาด 16 มิล ก็คือเทียบเท่ากับ full frame ก็ประมาณ 24 มิลนะครับ f 2.8 เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์มือ2นะครับ ได้จากเว็บนิยมฟูจินะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ก็แนะนำเป็นเว็บที่แบบ เลนส์ฟูจิค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เลนส์วินเทจสภาพดีๆนี้เยอะมากนะครับ ผมได้ตัวนี้มา ราคาก็โอเคนะครับ ที่สำคัญคือเขาบริการดีมากนะครับ ถ้ารับมาแล้วของไม่ดีก็สามารถคืนได้นะครับ ภายใน ระยะเวลาที่กำหนด ทีนี้มาดูตัวเลนส์นะครับ เป็นการเปิดศักราชเลนส์ฟูจิก็คือชอบมากนะครับ วัสดุส่วนใหญ่ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเลนส์ฟูจิเขาทำมาดีมาก เป็นเลนส์วินเทจนะครับ เป็นทรงวินเทจแล้วกัน แล้วก็วัสดุจะเป็น คล้ายๆอลลอยอะครับ มันดูแบบแข็งแรงทนทาน แล้วก็ วงแหวนบิดรูรับแสงก็ยังแบบ ทำงานได้ดีนะครับ feeling ดีมาก เดี๋ยวมาลองใส่กันดู นี่ครับ หลังจากใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ามันสวยขึ้นมากนะครับ เนี่ย รูปทรงภาพรวมเขาก็จะมีความวินเทจมากขึ้นนะครับ แต่น่าเสียดายที่เลนส์เนี่ยเขาไม่มี hood แถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องหาของแต่ง hood อีกที อีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกใช้เลนส์นี้ก็เพราะว่ามันเป็น เลนส์ที่เป็นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นระยะ 16 มิลก็คือเทียบเท่าประมาณ 24 มิลนะครับ ก็เป็นระยะที่แบบ เป็นระยะไปทางกว้างนะครับ แต่ก็มากพอที่จะถ่ายได้ทุกอย่างถ่ายชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเลนส์นี้โฟกัสได้ไกลมากครับ เนี่ย นี่ครับ ทีนี้มาดูข้อเสีย เรียกว่าจุดด้อยแล้วกันนะครับ ของกล้องตัวนี้ก็คือ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่อง grip นะครับ คือในมุมมองของผมนะครับ ตอนแรกก็คือกล้องแบบเนี้ยก็คือการมี grip หรือไม่มี grip มันก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า คิดว่ามันไม่ต่างมากนะครับ แต่พอได้ลองใช้จริง ๆ แล้ว ต่อให้กล้องตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักเล็กนะครับ แต่การจับถือเนี่ยมันก็ไม่ได้ถนัดนะครับ อย่างเช่นเนี่ยลักษณะการจับจะประมาณเนี้ยครับ มันไม่ได้เกี่ยว ล็อกเหมือนกล้องใหญ่นะครับ จะเป็นการ บีบมากกว่านะครับ เป็นบีบนิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งครับ3นิ้วเนี่ยครับ ล็อก แล้วก็หนีบ คือการจับจะเป็นลักษณะเนี่ยครับ แล้วก็ถ้าจับถ่ายภาพนะครับจะเป็น ใช้อุ้งมือประมาณเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้ถนัดเลยนะครับ แล้วก็มัน เป็นการหนีบเข้าทำให้แบบกล้ามเนื้อ ผมว่ามันก็จะเกร็งนิดหน่อยนะครับ ทีเนี้ย อาจจะเนื่องจากกล้องมันเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะจับให้มั่นคงครับ นิ้วโป้งของเราจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ ก็คือจะเป็นด้านจอแล้วนะครับ ประมาณเนี้ย ก็กดถ่ายประมาณเนี้ยทีเนี้ยจอมันเป็นจอ touch screen นะครับ บางครั้งถ้าเราตั้งค่า เป็นแบบ touch focus พวกเนี้ยมันก็จะทำให้แบบ โฟกัสมันก็จะมาอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้รำคาญนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เราก็แก้ไขได้แหละ จากการที่แบบเปลี่ยนการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ แต่การที่นิ้วโป้งเราไปสัมผัสจอบางครั้ง ถ้าเราบีบเข้าไปครับ ถ้าเราบีบแรงมากเนี่ย บางทีจอมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ประมาณเนี้ยก็เป็นอะไรที่เพิ่งรู้เหมือนกันว่า grip ของกล้องสำคัญมากนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นจุดด้อยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เขายังให้แบตเตอรี่ที่เป็น รุ่นเก่านะครับ เป็น W126S นะครับสเปคก็คือถ่ายภาพได้ประมาณ 300 ภาพนะครับ ถ้าเทียบกับ รุ่นใหม่ๆ ทุกวันเนี่ยเขาจะถ่ายได้ประมาณ 700 ภาพนะครับ ก็คือต่างกันครึ่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้กล้องตัวนี้ก็อาจจะต้องมีแบตสำรองเพิ่มนะครับ ก็อาจจะเข้าใจได้เพราะว่าเขาต้องการให้กล้องอ่ะมันเล็กอะครับ การใช้แบตเตอรี่ที่มันเล็กอ่ะมันก็จะทำให้กล้องภาพรวมมันเล็กลงนะครับ อย่างตัวนี้ ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะต้องหาแบตเตอรี่เสริมนะครับ ซึ่งมีขายแยกทั่วไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ อีกจุดด้อยหนึ่งนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ชอบใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ก็จะ เป็นปัญหานิดนึง หรืออาจจะมากเลยนะครับสำหรับบางคนก็คือ กรณีที่เราใช้ขาตั้งกล้องใช่ไหมเราก็ต้องมี plate นะครับ ที่จะต้องเสียบกับ head ball นะครับที่อยู่บนขาตั้งกล้องทีเนี้ยตัว plate ที่เราใส่บนข้างล่างของกล้องเนี่ยครับ มันจะไปบังฝาปิดแบตเตอรี่ครับตรงนี้ ทำให้เราไม่สามารถเปิดแบตเตอรี่ได้นะครับเนี่ย ทีนี้พอมันเปิดแบตเตอรี่ไม่ได้ มันก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ได้ครับ เปลี่ยน memory card ไม่ได้ ซึ่งสำหรับผมก็เป็นปัญหาใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าแบตของเขาค่อนข้างเล็กนะครับ เราก็ต้องการเปลี่ยนแบตที่บ่อยขึ้น ทีนี้การเปลี่ยนแบตที่บ่อยกับต้องแลกมากับการที่ต้องมาถอดแผ่น plate ทุกครั้งครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเปลี่ยน เสร็จก็ต้องใส่เพลทนะครับ ซึ่ง มันก็สูญเสียความที่เป็นกล้องที่สะดวกสบายไประดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวอาจจะต้องหาทางแก้กันนะครับ ส่วนภาพรวมกล้องตัวนี้ตั้งแต่ใช้มาประมาณ 1 สัปดาห์นี้ชอบมากนะครับ ก็คือ ถ้าให้ประเมินคะแนนผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพกพาออกไปนอกสถานที่นะครับ เป็น everyday use นะครับ ระดับขนาดภาพนะครับ 26 ล้านพิกเซลก็มากเพียงพอนะครับ แล้วก็รวมถึงวิดีโอที่เป็น 4K นะครับ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ 10 บิต 422 ก็มากเกินพอนะครับ ที่จะใช้กับโซเชียลมีเดียสำหรับใครนะครับที่ต้องการกล้องที่ตอบโจทย์อย่างผมนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ Fujifilm X-M5